นี่รู้หรือเปล่าว่าเขารู้นะว่าคุณชอบเขาและกำลังจีบเขาอยู่อะ แล้วดูเหมือนกับว่าเขาก็จีบคุณอยู่เหมือนกันคุณรู้ตัวหรือเปล่าวันนั้นถามว่าเขาจะจีบคุณไหมก็จีบอยู่นี่ไงนะแล้วเขารู้ด้วยว่าคุณก็จีบเขาอยู่แล้วเขารู้ด้วยว่าคุณก็ชอบเขาอยู่เหมือนกันเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยต่างฝ่ายต่างจีบกันอยู่นะคือเขาก็กำลังจีบคุณอยู่ที่คุยกับคุณพูดคุยกับคุณเข้าหาคุณทุกวันนี้ก็คือจีบคุณอยู่รู้ตัวปะนะแล้วดูแต่ว่าไม่รู้ว่าคุณรู้ตัวไหมแต่ที่แน่ๆเขารู้ว่าคุณกำลังจีบเขาอยู่หรือให้ความสนใจเขาอยู่นะเขารู้ว่าสิ่งที่คุณเข้าหาเขาหรือพูดคุยกับเขาเป็นไปได้ว่าเขารู้สึกว่าคุณชอบเขาเหมือนกันนะแล้วรู้สึกเหมือนกันว่าคุณก็น่าจะจีบเขาอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาจีบคุณอยู่ค่ะตอนนี้ก็จีบอยู่เพราะไพ่ขึ้นพลังงานของการแบบการเข้าหาการพูดคุยอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาก็จีบคุณอยู่นั่นแหละนะวันนั้นถามว่าเขาจะจีบคุณไหมก็ทุกวันนี้เขาก็จีบคุณอยู่นะมันอาจจะไม่ได้แบบว่า ชัดเจนหรือว่าแบบว่าดูรุกจนเกินไปเพราะเขาอยากให้มันเป็นอะไรที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ทุกวันนี้ที่เขาเข้าหาคุณเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาจีบคุณอยู่นั่นแหละค่ะเนาะเพราะฉะนั้นถามว่าเขาจะจีบคุณไหมเขาจีบคุณอยู่ตอนนี้ก็จีบอยู่เนาะแล้วเขารู้ด้วยว่าคุณก็เหมือนจะจีบเขาอยู่เหมือนกันแล้วก็รู้ด้วยว่าคุณน่าจะมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่เหมือนกันใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ